สาวน้อยร้อยดราม่า
<laughs>
ยังไงคะ
ค่ะ เรื่องชุดใช่ไหมคะ ก็อย่างอย่างที่หนูแถลงไปแหละค่ะว่าแบบหนูไม่ได้ตั้งใจให้ภาพมันออกมาแบบนั้นจริง ๆ ค่ะโดยความหนูกับแบบลุคหนูไม่ใช่สาย dark ที่จะโชว์ตรงนั้นอยู่แล้วแบบว่าแวมแวมอย่างน้อยแบบบนนี้ก็ยังโอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
แต่อันนี้มันก็หนักจริง ๆ ค่ะ อันนี้ยอมรับค่ะแล้วก็
แต่จริงๆมันเป็นด้วยแบบมุมด้วยชุดด้วยอะไรแบบนี้ประมาณนี้ป่ะ
แล้วก็ไม่ได้ fitting ด้วยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
คือคือเลือกกันว่าเออรายการนี้แบบเด็กน่าจะดูเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยแบบพยายามเลือกไม่ให้มีเปิดตรงไหนเลยอย่าง
เออ ก็แขนยาวขายาวอยู่นะ
ใช่ค่ะ คือทุกส่วนปิดหมดเลย
<laughs> ก็แขนยาวขายาว
แต่จริงๆพอตอนเรื่องเราก็ไม่คิดว่า ในรูปใช่ไหมกับที่เราใส่มุมมันจะไม่เหมือนกัน
มุมมุมเงาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ คือดูในรูปข้างบนเป็นผ้าทิ้งตัว แล้วข้างล่างก็คือไม่ได้รัดอะไรขนาดนั้น
อ่า
แล้วหนูก็เลยแบบลืมคิดไปว่าสรีระคนมันไม่เหมือนกันนะคะใช่ค่ะ
เออ เออ
แล้วพี่นางแบบเขาอาจจะแบบ
ใช่พอพอเราโดนอย่างเงี้ยเราเสีย
อ่า
self ไหมพออย่างเงี้ย
ก็ ก็อายค่ะ ความรู้สึกแรกคืออายมากกว่า
อืมเหมือนคนไปโฟกัสผิดจุดถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ จริง ๆ จริง ๆ หนูลงภาพนั้นแบบท้ายๆเลยอะค่ะแต่
อืม
แต่มันเป็นประเด็นเพราะว่าอาจารย์พ่อแกเอามาปึ้งลงเลยภาพเดียวเลย
อาจารย์เอาไปลง
<laughs> แล้วก็แฮชแท็กว่ายูกิเบาได้เบาอะไรกันหนูก็เลย
เอ
แสดงว่าอันนี้คือคนที่
อ
อ่าละ
จุดประเด็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือ
เออ
ตอนตอนเย็นคือ อ่า เตรียมแล้วเตรียมตัวเลย
เออเตรียมอยู่
มาจริงๆค่ะ
แต่ตอนแรกเราเห็นรูปแล้วก็เอ๊ะก็ไม่อะไรก่อนใช่ไหม
อะไรอยู่ค่ะหนูก็อยากอายอยู่
เออ
คือทีแรกอะหนูใส่แล้วแบบพี่เขาก็ไปไป blocking เวทีหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบรีบๆไปแล้วก็ยังไม่ส่องดูกระจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนที่ถ่ายรายการก็ไม่มีอะไรมุมอะไรไม่ได้อะไรอย่างงี้ถูกไหมฮะ
ก็น่าจะเห็นแหละค่ะ ก็หนูก็เลยแบบพยายามเอามือมาปิดไว้บ้าง
อ่า
แล้วก็มันจะมีตรงชายตรงแขนหนูก็เอามาปิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะตอนนั้นมันก็เปลี่ยนไม่ทันแล้ว
เปลี่ยนไม่ทันแล้วค่ะไม่ทันเลยใช่ค่ะ
เออ ทีนี้หลังจากนี้การเขาเรียกว่าการแต่งตัวเราจะ save ตัวเองเยอะขึ้นไหมสำหรับตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็น่าจะต้องลองก่อนค่ะ
อืม
แล้วก็ต้องต้องดูดีๆว่าเออมันมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็มันเหมาะสมไหมต่อกับงานนี้อะไร
เออ
จริง ๆ หนูไม่เคยมีปัญหาเรื่องชุดเลยค่ะ อันนี้ครั้งแรกเลยใช่
เออ เลิก
ไม่มีค่ะ ส่วนมากเป็นเป็นหนูแล้วก็คุณแม่เลือกช่วยกันค่ะ
เออ อืม เออ
แต่ว่ายิ่งดราม่าก็ยิ่งทำให้เราแบบมีงานเข้ามาจะมีโปรเจ
มีเออเขาเรียกว่ามี
อ๋อ
กต์ใหม่อีกอะไรอีก
มีพื้นที่มีพื้นที่ให้เราได้ออกเสียงออกเสียงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยัง
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ก็
เออ
ขอบคุณนะคะ
เออ พอมันเกิดดราม่าอย่างเงี้ยถามนิดนึงคนข้างกายเราเขาว่าไงบ้าง
เอ
เออ
๊
เขาเห็นรูปก่อนแล้วแรกแล้วเขาเขาเห็นมันดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เขา
อ๋อเขาก็บอกว่าเออตอนนั้นเขาอยู่ ตอนนั้นเขาอยู่ญี่ปุ่นค่ะเขาไปเที่ยวประมาณ
อ่า
เขาใส่ตรงมาเลย
ไซตรงมาก็กำลังดูข่าวเธออยู่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออเออต้องถามเขาเองหนู
เออ เออเอา
เออเออถาม
หนูหนูอ่าหนู
รอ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 
เขาถาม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 เขา
หนูหนูหนูตอบมันน่าจะไม่คือหนูว่า
เออเออ อยากรู้อยากรู้เอออยากรู้คำตอบไหนดูสิเออเออเออ
เออ เอาแล้ว แล้วตอนสายตรงหายูกิ
อ่ะเป็นไงบ้างคะ
สายตรงหน่อยสิว่าห่วงน้องเป็นยังไงบ้าง
จากญี่ปุ่นหน่อยได้ไหมคะตอนสายตรงเรื่องเรื่องดราม่า
พอดีนี่เขาบอกเลยนี่นี่ใช่ไหมคนต้นเรื่อง
อ๋อ
อ่าพ่อเอาภาพมาปึ้ง
เออนี่คนต้นเรื่องคนต้นเรื่อง
ก็พ่อ
เลย
ใช่ครับ
เอาไปโพสใช่ไหม
เอามา
ครับผม
พ่อเอาพ่อเอาไปโพสเนี่ย
ปึ้งเลยคือ
ตอนแรกไม่บอกผมด้วยนะ บอกว่ามางานมางานไม่รู้ว่าจะมาเจอน้องเอามาก็เลยได้ขึ้นเวที
อ่ะ อ่า
เป็นไง
ขึ้นไปแจมขึ้นไปแจมครับ
พี่พีตอนน้องเจอดราม่า
สายตรงหาเรา
เราใส่ตรงหาน้องยังไงบ้างเป็นห่วงยังไงบ้างตอนนั้นเอาจริง
สายตรงจากญี่ปุ่นเลย
ก็ก็
หนูพูดว่าอะไรนะ
ตรงตรงตรง
ถูกไหม
ตรงตรงตอนแรกตอนแรกว่าเป็นแอปหรือว่าอะไรแต่
เออ
อ่า
ไม่ไม่ไม่น่า
เออ
<laughs> หยอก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 
เราไม่ตอบเข้าไปว่าเป็น
เออ
เอ ไอ
เป็น เอ ไอ ครับเป็น เอไอ
อุ้ยไม่น่าทันแล้วอ่ะ
อ่าอ่า
เป็น เอ ไอ ป่ะ
เออตัวจริงค่ะตัวจริงเลย
อืม
แล้วแล้วหนูก็คือกำลังความรู้สึกหนูกำลังอายอยู่หนู
ทีนี้แบบ เออ
เออ
ไม่เปิดดูตัวเองเลยหนูแบบ
เออ พอน้องมันเจอกระแสเรียกว่าโซเชียลเนาะตอนนี้โซเชียลมันแรงอ่ะมันเจอวิจารณ์อย่างเงี้ย
ครับ
เราเป็นห่วงความรู้สึกน้องยังไงบ้างสำหรับตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีแต่แบบทำให้เขายิ้มซะมากกว่าครับ แบบว่าแบบทำให้แบบ คิดในเรื่องอื่นมากกว่าแบบไม่ต้องไปสนใจอะไรมากเพราะมันมันออกมาแล้วยังไงมันก็กลับไปแก้ไม่ได้ก็แค่อยู่กับ
อืม อ่า เออ
ครับผมก็ให้ผ่าน
ได้บอกน้องไหมคะว่าอย่าไปอ่านโซเชียลเลย
เออเสพเยอะอย่าเสพเยอะ
ครับใช่ใช่ใช่อย่าเสพเยอะอย่าเสพเยอะพยายามตลกตลกเข้าไป
เออ
แต่ว่ายูกิก็ได้อ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางที
ไม่อ่านเลยค่ะคือคือเหมือน
ปล่อยผ่าน
เอาดีๆอ่าน
จริงไม่อ่านเลย
อ่า
ไม่อ่านไม่อ่าน
อ้าวอ่านหรือไม่อ่าน
อ่าน
ไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านค่ะ
เราได้เห็นบ้างไหมว่าคอมเมนต์มันคือขนาด
อ๋อแต่ก็เห็นเลยค่ะเหมือนเหมือนผ่านๆแต่หนูก็ไม่ได้ไปอ่าน
เออหรือว่าบางทีแฟนๆแท็กมาอะไรอย่างเงี้ยมันมันเห็นใช่ไหม
อ่าเห็นค่ะอันนั้นเห็นใช่ค่ะ
เอออ่ะพอมาพูดอย่างนี้แล้ว
ได้แค่ดูแหละได้แค่ดูแหละดี
พอ เออ เออ
หยอกหยอกนะครับ
เอา
หนู
พี่หยอก
พูด
บอกแล้วรอบนี้หนูไม่ได้
นะอย่าดราม่านะพี่หยอกหยอกนะ
พอมาอย่างเงี้ย
หนูไม่ได้พูดเองหนู
ครับ
เราห่วงไหมอ่ะพูดเลยอ่ะ
บอกแล้ว
เอาห่วงไหมห่วงไหมห่วงน้องเขาไหม
เราห่วงไหม พอโซเชียลเขามาแซวอย่างเงี้ย
ก็ก็ห่วงห่วงอยู่แล้วครับก็
เออ
ทำไมจะไม่ห่วงก็
ไม่ ไม่เอา ห่วงก็ห่วงเอาเอาคำแรกก่อนห่วงไหม
เป็นคาบเกี่ยวคาบเกี่ยว
ครับเกี่ยวเอาคำแรกก่อน
ห่วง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 เลยห่วงห่วงแต่ก็ครับนั่นแหละ
เออ ห่วงด้วย
ห่วงด้วยห่วงด้วยห่วงด้วยกลัวกลัวสภาพใจเขาเลยแบบใช่เลยโทรหา
เออ อืม ต้องบอกว่าหลังๆเนี่ยยูกิจะเจอดราม่าโซเชียลอะเยอะ
ค่ะ
คนนี้เขาให้กำลังใจเรายังไงบ้าง สำหรับอาถามยูกิก่อน
อืม
เขามา support เรายังไงบ้างในเวลาเราเจอดราม่าอะไร
อืม ก็เหมือนเหมือนเรื่องนี้เขาก็จะพูดให้หนูขำไปอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ก็ดีค่ะก็
อืม เออ
ดีกว่าอยู่คนเดียว
เออ
เอา
พอพอมาถึง
ไม่ก็หมายถึง
<laughs> ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ
พอมาถึงจุดนี้แล้วหลายคนมันสงสัยก็ยังยังสงสัยอยู่ตอนนี้ให้สถานะได้หรือยัง
เออโอเค
เอ๊ะ
อ้า
เมื่อกี้เมื่อกี้นายห้างก็ถามบนเวทียังไม่ได้ตอบเออว่าเป็นอะไรกัน
ย เขาให้ตอบเองเมื่อกี้พี่ถามแล้ว
ก็ตอบไปนานแล้วนะแม่สองเดือนที่แล้วไง
ไม่พอพอ
อ๋อ
ตอบแล้ว
เรากลับมาอะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่ชัดเจนไงอยากฟังจากปาก
เออ
ให้สถานะตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
คนรู้ใจหรือแฟนไปแล้วไหม
อ่ะให้ผู้ชายตอบดีกว่า
แล้วก็ แฟนแฟนครับแฟนแฟน
อ่ะ
อ้า ย
คือชัดเจนเลยว่าแฟนเลย
จบ
ครับครับ
จบ
จบ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
หนูชอบคนชมมาก
เอออ่ะอ่ะ
มันมันเออขอโทษผมเขินครับมันแปลกใหม่สำหรับผมมากเลยตอนนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเข้าใจอยู่เข้าใจเออพอพอพอมันเอาจริงนะ
อ่าอ่าอ่า
ครับ
พีพีพอคนมาจับจ้องอย่างเงี้ย
ค่ะ คือเขาก็จะพูดตลอดแหละว่าแบบ
เออเออความรู้สึกเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยบางบางทียังมีคนมาแซวยังมีคนมาถามอะไรอย่างเงี้ย
เออ เขิน
เขินพี่ก็เขินอยู่
เออ
หนูก็ไม่ชินเหมือนกัน
เออ
ใช่ก็ครับก็น่ารักดีครับ
พอมาเป็นพอมาใช้คำว่าอ่ะยูกิพอใช้คำว่าพอพีพีเขาบอกว่าใช้คำว่าแฟนได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
เรารู้สึกโล่งใจขึ้นไหมที่แบบอุ้ยบางทีแบบเขาเรียกว่าโซเชียลยังมาแซะอยู่แบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันชัดเจนแล้ว
หนูไม่ได้ไม่ได้ฟังโซเชียลมากกว่าหนูหนูหนูฟังแค่เรา
อืม อ่า
ใช่ ก็ไม่อ่านมันมันอ่านเหรอมันแบบมันคิดไปหลายกว่า
เออ เออ
Speak ไทย speak ไทย
เก่าใช่ไหม
เออ
อ่าอ่า
speak ไทย
อ๋อ speak ไทย speak
อ่าอ่าโอเคค่ะ
speak ไทย
ไทย
หนูกลัวหนูเว้าไทยตกลาว
เออ
เพราะว่าเป็น
แปลว่าก็อุ่นใจทุกครั้งที่มีเขาอยู่ข้างๆต่อให้เจอดราม่าก็ไม่ห่วงเพราะเขาก็ทำให้เราทำให้ไปกลายเป็นเรื่องตลกได้
อ่า เออ
ค่ะ
เราล่ะใช้เขาใช้คำว่านี้แล้วเราอะสามารถใช้คำนี้กับเขากลับได้เลยนะ
ค่ะก็จะ
อันนี้สัมภาษณ์อะไรฮะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้สวมแหวนอะไรใช่ไหมครับอ๋อ
ไม่ก็ ก็พ่อเธอบอกว่าให้ถามเธอ
อ๋อครับ อ๋อ
อ่
เองเมื่อกี้
ครับผมครับครับผมหยอกเล่น
า
เ
ผมหยอกเล่นผม
อ่
ออ
หยอกเล่นนะ
าก็
อุ้ย
ครับผม
หอม
โอ้ยอย่าท
<laughs>
ทีนี้แม่รู้หรือยัง
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เออ
อายุกิพอพอพอพีพีเขาชัดเจนอย่างเงี้ยคุณแม่เราว่าไงบ้างเพราะว่าคุณแม่เราห่วงลูกสาวมาก
อุ้ยไม่เลยค่ะ อันนี้คือไม่เลย
เออ
แกแกพูดแบบแซวๆเล่นในไลฟ์เฉยแต่จริงๆแล้วแกแบบถือว่าปล่อย
อ่า
<laughs> ก็เข้าใจค่ะแม่แม่เข้าใจค่ะ
เออ เพราะเขาเขาไว้ใจไงว่าพีพีดูแลได้
เข้าทางผู้ใหญ่ครับ
ค่ะก็คือเข้าทางแม่ตั้งแต่ทีแรกเลย
อะไรอย่างเงี้ย เออ
อยู่เป็นครับอยู่เป็นอยู่เป็น
เรานี่นะ อยู่เป็นอยู่เป็น
อย่างนี้จะมีผลงานคู่กันไหมคะเพราะว่าหลายคนเขาเชียร์มาตลอด
เออ ลุ้นจังเลยอยากมี moment
คือตอนนี้คู่จิ้นไว้แล้วไงคู่จริงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็มีผลงานออกมาคู่กันเหมือนร้องเพลงบนเวทีเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเห็นอาจารย์พ่อบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำเพลงคู่ให้อะ
เฮ้ย
อ่า
ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตาม
พร้อมไหมพี่พีพร้อม
ทำแล้วใช่
ด้วย
ไหมพี่พีพร้อมไหม
ไหมคะ
ขอซ้อมก่อนครับ ขอซ้อมก่อน
อาจอาจอาจจะยังไม่ทำแต่ว่าแต่แต่ว่า
มีแผน
มีแฟน
พูดรัดไปเลยแล้วกันค่ะพ่อ
อ่า
<laughs> นะคะบอส
เป็นเพลงรักอะไรอย่างนี้เหรอลูก
เออ
ค่ะ
เป็นแนวไหนด
อยากได้เพลงแนวไหนดีกว่า เพลงแนวีไหนดีกว่า
เอ่อที่ที่เป็นไกด์ตอนนี้ที่หนูฟังมันจะเป็นแนวเหมือนลูกทุ่งแล้วก็ให้เขาแรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น
อ่
เออแล้วก็แล้วก็
แบบ ผสม
า
ต้องแดนด้วยไหมต้องแดน
กัน อืมอันนี้อาจจะยังค่ะแม่
มีการ
อ่า
อาจจะแดนคู่ไหมอะไรอย่างนี้
อาจจะอาจจะได้แค่
แดนคู่เต้นคู่อะไรอย่าง
ไหม
อ่
featuring featuring เบาๆใช่
เงี้ยเออ
าใช่ใช่
ไหม
เบาๆเบาๆครับ
ค่ะ
เออ
เบาๆ
อ่ะเขาเรียกว่าก็โอเคเนาะก็ชัดเจนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอออยากจะบอกอะไรแฟนๆนิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ยที่คอย support
เออด้อมเราด้อมเราเออเออเออ
ด้อมดาวพี พี
ดอม
เออ
ยู
ดอม
พียูพียู
พียูเออ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะ ไม่รู้จะจะพูดอีกกี่ครั้งคือหนูรู้สึกว่าหนูโชคดีที่สุดในชีวิตหนูแล้วที่แบบว่า
อืม
ไม่ว่าจะทำอะไรแม่แม่พี่พี่ๆแฟนคลับ แล้วก็แฟนๆคอยให้กำลังใจแล้วก็ support ทุกๆเรื่องเลยค่ะ แม้กระทั่งแม้กระทั่งเรื่องเรื่องนี้เองหนูก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้าใจแล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
แบ่งพริกไง
ก็ครับผมก็ครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่
อ่ะพี่พีลูก
support ผมแล้วก็น้องนะครับ ไม่ว่าจะ
เสร็จแล้ว
เรื่อง เรื่องอะไรนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลงานของน้องหรือว่าผลงานของผมนะครับ ก็ขอบคุณที่รักรักในความเป็นเรากันและกันประมาณนี้ครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
โอเคค่
โอเคค่
โอเค
ะขอภาพ
ะ
อ่ะ
นิ่งขอ